สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่ช่องเดิมเลยค่ะ ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะสำหรับวันนี้ตัวรถที่จะนำมารีวิวกันนะคะ เป็นรถวัยรุ่นชอบนะคะ วัยรุ่นตามหานะคะ ในส่วนของตัวรถ Honda Jazz นั่น Honda Jazz ตัวนี้นะเขาเป็นตัวขนาด
นั่นเองนะคะ
หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำนะคะ ราคาตั้งขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ สามหมื่นหกพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ เครดิตดี เครดิตปกติก็ฟรีดาวน์กันไปได้เลย ยอดจัดได้เต็มๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวรถคันนี้ดีกว่านะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยขอบบนเขาตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวลักษณะโลโก้ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ด้านล่างตกแต่งเป็นสีเงา สีดำเงานะคะ แล้วก็ดวงไฟของเขาเป็นดวงไฟแบบ multi-reflector นะคะ ขอบดวงไฟเนี่ยตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราด้วย แล้วก็สปอร์ตโฉบเฉี่ยวด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันเลยนะ ด้านล่างช่องลมสีดำนะคะ คันนี้เลขทะเบียนกทเก้าห้าศูนย์สอง เดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนป้ายก่อนนะคะ คันนี้ต้องเปลี่ยนป้ายมาเป็นกรุงเทพมหานคร อ่า กรุงเทพมหานครก่อนเนาะ ถัดมาเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนแม็กมานะคะ เป็นแม็กขนาด สิบห้า นะคะ น็อตสี่รูร้อยนะ คันนี้เป็นยางฮันคุกนะคะ ยางฮันคุก เปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านใดชอบก็ใช้แม็กเดิมของเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เลย หรือถ้าไม่ชอบสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ลักษณะของตัวโช้คก็เดิมๆนะ คันนี้ก็เดิมๆตัวโช้ค เปลี่ยนแค่แม็กอย่างเดียว ไฟเลี้ยวนะคะ รถอีโก้ค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างแก้มแบบนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวกระจก กระจกก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำนะ ทูโทนนะคะ เป็นสี ทูโทน ในส่วนของตัวกระจกติดฟิล์มมาเรียบร้อยแต่ไม่ได้ไม่ได้หนามากนะคะ ตัวฟิล์มของเขา แล้วก็มือเปิดนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลย รายละเอียดฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เริ่มจากบนสุดเลยนะคะ เสาอากาศนะ อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ติดมาตรงสปอยเลอร์เรียบร้อยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ดวงไฟเป็นดวงไฟแบบ แอล อี ดี เต็มลำแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่กระจกขอบบนนะคะ ลงมาด้านล่างแบบนี้ เห็นกันชัดๆแน่นอนนะคะ ด้านล่างเนี่ยจริงๆเขามีช่องให้เสริมในส่วนของตัวไฟตัดหมอกด้วยนะ อ่ะขออภัยค่ะ ไฟทับทิมด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีการใส่มา ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะต่อไฟทับทิมเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ลักษณะตัวท่อนะคะ ตัวท่อ นี่ อ่ะเดี๋ยวดูรายละเอียดด้านในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าปีใหม่ไมล์น้อยของจริงเลยนะ ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์เขี่ยไมล์แน่นอนนะคะ แล้วก็รายละเอียดแผงประตูนะคะ แผงประตูเป็นสีดำภายในคุมโทนดำนะคะ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ อยู่ด้านขวามือแบบนี้ พับกระจกปรับไฟฟ้าด้านนี้เลยนะ มือเปิดเป็นสีเมทัลลิกนะคะ แล้วก็มีตัวสีเมทัลลิกตกแต่งตรงนี้ด้วยตัดขอบมา ถัดมาเป็นรายละเอียดของตัวโครงสร้างนะคะ ตัวโครงสร้างก็เดิมๆนะ จุด คิว ซี บางตำแหน่งยังชัดเจนอยู่เลย นี่นะหัวน็อตไม่มีรอยไขนะคะ ไม่หลวมไม่ขยับนะคะ กระดูกงูนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกัน สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ การันตีในส่วนของตัวสีและโครงสร้างนะคะ คันนี้ไม่เคยถูกกับสีสาดสีมาอย่างแน่นอนสีเดิมๆนะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีแดง ลักษณะตัวเบาะใหม่นะคะ ไม่มีรอยปิแตกขาดนะคะ ตะเข็บนี่เดินกันสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ปิแน่นอน ตัวเบาะนะคะ เป็นแบบปรับเองนะ เป็นแบบปรับเอง คันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ เป็นพวงมาลัย power แบบสามก้าน บริเวณคอนโซลด้านบนสีดำมีการเล่นตกแต่งนะคะ เป็นตัวสีเมทัลลิกตรงนี้ด้วยนะคะ เครื่องเล่นก็เล่นได้เป็นโหมด เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะ ตัวแอร์ก็เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้ สี่ ระดับด้วยกันนะคะ มีปุ่ม power outlet นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ แบบนี้ ฐานเกียร์เป็นสีเมทัลลิกอยู่ตรงฐานนะคะ มือเบรกตรงนี้เลย ด้านบนนะคะ อุ๊ย ที่บังแดดยังไม่ได้แกะถุงเลยนะ ตรงนี้ นี่ที่บังแดดยังไม่ได้แกะถุงเลย เดี๋ยวเราดูในส่วนของเบาะนั่งแถวสองกันบ้างนะคะ เบาะนั่งแถวสองนะคะ ก็ลักษณะของตัวเบาะเช่นกันนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแดง ลักษณะเบาะไม่มีรอยปิแตกขาดไม่ชำรุดนะคะ ไม่ชำรุด legroom นะคะ นี่ legroom ก็คือยืดขาไปได้ยาว headroom นะคะ นั่งได้สะดวกสบายนะคะ นี่สำหรับลูกค้าที่กังวลใจนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าใช้รถประเภทแฮชแบ็กอย่างนี้ ห้าประตูแบบนี้แล้วภายในจะแคบไหม หรือว่านั่งด้านหลังจะสบายไหมบอกเลยว่าสบายนะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนั่งแบบสบายๆเลย หรือลูกค้าท่านใดที่ อยากจะใช้รถเอาไว้ทำรถอเนกประสงค์ด้วยนะคะ ลูกค้าปรับพับเบาะลงไปแบบนี้เลยนะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยปรับพับลงไปเป็นแนว ระนาบแบบนี้เลยนะคะ เรียบเลย เรียบแบบนี้ได้เลย หากครอบครัวนะคะ มีลูกเด็กเล็กแดงนะคะ ปูที่นอนนะคะ นอนกันแบบสบายๆ หรือพ่อค้าแม่ขายนะคะ ขนของไปขายตามตลาดนัดหรือว่า ต้องใช้สอยพื้นที่เยอะนะคะ ก็นี่แหละ เป็นรถอเนกประสงค์คันหนึ่งก็ว่าได้นะ เดี๋ยวดูอุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ นี่ ถ้าเป็นรถประเภทนี้อ่า ยางอะไหล่มีให้อยู่นะคะสำหรับคันนี้ยางอะไหล่ให้แล้วก็ถาดใส่อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือต่างๆ มีให้ครบถ้วนนะคะ ไฟด้านหลังช่องเก็บสัมภาระนะคะ มีให้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ด้านหลัง โครงสร้างก็เดิมๆนี่เห็นไหมเห็นรอยเม็ดอาร์คไหมคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ การันตีในส่วนของตัวสีและโครงสร้าง คันนี้นะคะไม่เคยโดนชนหนัก ตีลังกา น้ำท่วม จมน้ำไฟไหม้ ไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ เป็นรถจังหวัดบุรีรัมย์รถจังหวัดบุรีรัมย์บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงในเรื่องของ สนิมนะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถลุ่มน้ำเค็ม ไม่มีสนิมแน่นอน โครง โครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็คือด้วยความที่เลขไมล์อะค่ะ แค่สามหมื่นกว่า เจ้าของเก่าน่าจะแค่ใช้ ซื้อของจ่ายตลาดแค่นั้นแหละเนาะ ถึงในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เป็นเครื่อง Honda i-VTEC สี่สูบเรียงแถวแบบนี้ โอ้โห เปิดมาลักษณะตัวเครื่องเนียบมากนะคะ ตัวเครื่องเนียบมาก ตัวเครื่องนะคะอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ นี่ตำแหน่งเดิมไม่เคยถูกถอดย้ายเปลี่ยนเครื่องนะคะ เครื่องเดิมๆการันตีในความเดิมเลยนะคะ จุด คิว ซี บางตำแหน่งเนี่ยชัดเจนนะคะ ชัดเจนเลย แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะรองรับได้นะคะ เป็นในส่วนของน้ำมัน อี หนึ่งศูนย์ อี สองศูนย์ อี แปดห้า รองรับได้นะคะ แรงม้าสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูต่อในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ โครงสร้างก็ไม่มีอะไรมากนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนนะคะ สีเดียวกันเลยนะ นี่ รถคันนี้บอกเลยว่าประวัติใสนะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมแน่นอนนะมกอยู่ตำแหน่งเดิมแบบนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูมาชมรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ ลูกค้า เบอร์นี้นัดวันเวลาเข้ามาดูรถได้ หรือ ลูกค้ามั่นใจในส่วนของคุณภาพของตัวรถจากบริษัทเพชรยนต์นะคะ สามารถนัดไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นเอกสารที่บ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าซื้อขายออนไลน์กำลังมา ไม่ต้องห่วงเลยนะ สมมติลูกค้าจองเข้ามานะคะ หนูเล็กส่งไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นให้เลย อาชีพที่สามารถออกรถได้ บอกเลยว่า ทุกอาชีพ ถามว่าอาชีพไหนออกไม่ได้ยังจะตอบง่ายกว่านะคะ ออกได้เลยทุกอาชีพเพียงแค่อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอนะคะ statement เดินไม่เดินไม่จำเป็นขึ้นอยู่กับกลุ่มอาชีพ สมมุติลูกค้าค้าขายนะคะค้าขายแผงลอยค้าขาย ตามตลาดเปิดหน้าร้านไม่จำเป็นต้องเดิน statement ก็ออกรถได้นะคะสำหรับคันนี้ราคาแจ้งอีกครั้งนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์นะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูที่แผ่น นี้เลยแผ่นสคบนะคะอ่านี่เห็นไหมราคา สี่เก้าเก้า นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สามแสนหกหมื่นแปดพัน ขออภัยเลขไมล์ สามหมื่นหกพันแปดร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ไม่แท้แน่นอน ไม่เขี่ยไม่กอไมล์นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้เงินออกรถเลยนะ ใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน ปลายๆนะคะ เจ็ดสิบสอง งวด แต่หากลูกค้าเลือก แปดสิบสี่ งวดเนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์บอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็ก และในส่วนของตัว ของแถมนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าติดต่อเข้ามาแจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็กนะคะ ของแถมมีให้เยอะแยะเลยนะ คันนี้ไม่มีคิ้วกันสาดตัดให้ติดให้เลยนะ แล้วก็คันนี้เติมน้ำมันให้ไปเต็มถัง ย้ำอีกครั้งเติมน้ำมันเต็มถังแถมบริการฉุกเฉินมูลค่า ห้าพัน บาทอีกหนึ่งกรมธรรม์จุกๆไปเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าที่อยู่ในช่องนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะ หนูเล็กมีรถเข้าใหม่หรือว่ามีรถในสต็อกเยอะแยะเลยนะ ที่จะมารีวิวให้ชมกันในทุกๆวันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ